จ๋า
ไอเวนนี่
มังกรกะกำบาสเตอร์
โอ้โห
ว่าจะเอามังกรอหังการซะหน่อย
ไร้สาระจริงๆขั้นสองก็พอ
โอ้โหขั้นสองด้วยมันหยาบมากๆ
ยามไหม แต่ถ้ามันกระจอกมากเลยถ้าขั้นสองแต่ถ้าสวมก่อนรับได้หมด
ความเร็วปราการ เฮ้คีนาโกโมจิคีนาโกโมจิอย่างนั้นเลยเจอกับฉันหน่อย
คอมโบด้านในนะฮะเมื่อกี้
หมาป่าพยองเดช
พยองเดช หรือว่า Wolf Legend
กรรม
ฉันไม่ให้แกได้ไปหรอกนะเย้
ทำไมอันนี้ผู้ผู้หญิงนะ
ไอสาระจริงๆเลยต้องมาใช้ท่านี้อีกแล้วสินะ
มันดูมันดูตู่ขนาดนี้เลยวะดูถูก
เฮ้ยเมื่อกี้ท่าอะไรวะโอนิซอนอ่ะ
มาป่าพยองเดช
เออว่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ
กับกับ
กับแบงคาเทอร์ครับ
อ่าฮะ
กำเลยกูสาบอก
อ้าย
สาบอกเสร็จเรียบร้อย
โอ้ย
จบท้ายด้วยการกดผิดนะผม
เราไม่กดตกลงให้ดีๆก่อนตอนแรกอ่ะ
แย่เลยทำไมไม่กดตกลง
โอ้โหอะไรวะ
ไอ้จอยหนึ่งเอ้ย
ปรับตั้งนานเวียนน่ะ
นี่สุรุงี้คนเดิมนะเพิ่มเติมคือเป็นนายโกเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือ รับลูกไม่ได้ นะฮะ
อ่ะวันนี้เราอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า
ว่า
อ่าอวตารนะครับอวตารสุดแกร่งนะฮะปะทะกับอินนาสึมะเจแปนทีมแดงกันเอง
ครับผม
ทีมของผมนะครับสังเกตว่าทำไมมีระดับโลกนะฮะเอ็ดการ์กับฟินิโอมาอยู่สองคนไม่ใช่หลงทีมหรอกนะ
ครับ
มันเป็นไอ้นี่คือมันเป็นการแบ่งแยกนะครับเพื่อไปช่วยอ่าลิกะกับน้องของคิโดนั่นเองนะครับ
ครับ
เพราะว่าถูกพวกอ่าสวรรค์พวกสวรรค์กับนรกเนี่ยจับตัวไปนั่นเองครับนะโอเคเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับผม
ครับ
พูดมาก เพื่อเป็นการเป็นสาวิเดียนกรรมกดผิด อ่ะตอนนี้เราก็จะมาเลือกดูนกันนะฮะด่าน
ด่าน
เอาเร็ว
ช้าไปไหมเมื่อกี้พี่พูด
เออช้าสุดๆเลยกำเอาด่าน ฉลอง
เออ
เฉลิมฉลองของ
ถ้าผมไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่เฉลิมฉลองของอะไร
ของเอ่องานเลี้ยงของโนมุนากะครับผมนะ
อ่า
นี่คือแม่ของชินโดเองครับผม
ครับผมกับคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า
พูดไปแล้ว
โอเคถ้าถ้าผมไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่เนื่องจากผมไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะฮะ
ไม่สบายมากเลยครับผม
เออจริงๆตอนนี้คือไม่สบายจริงๆคือผมจำไม่หยุดเลยสังเกตได้จากการไลฟ์สดครั้งที่เจ็ดสิบแปดนะฮะ
โอ้ ไอ้นั่นคือไอ้นั่นคือมันหนาวไปหน่อยอากาศเมื่อวาน
เอาเหรอ
เออ
รู้สึกว่าแบบเออจามมากมากเลยอ่ะแบบอะจุยอะจุยอะจุยเลยอย่างเงี้ย
คนบ้าเลยค่ะชาวจุ้ยเขามีแต่ฮัตชิว
ก็ อยากให้น้องๆรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนี่เนี่ยเอ็ดการ์ตัดบอลได้สวยมากครับผมจังหวะนี้นะครับเอ็ดการ์พุ่งไปไม่ได้ก็ให้ฟูคิเสียฟูคิเสียไม่ได้ก็ฮิโรโตะจะตัดบอลเลยครับผมตอนนี้ฮิโรโตะกำลังพุ่งไปครับผมด้วยความเร็วของโรงเรียนแอเรียนเองครับผมนะกับเราถูกทยโยลูกศิษย์ของเขาจัดการไปแล้วครับผมตอนนี้ฟูคิสไลด์ไม่ได้เอง
นึกว่าจะเก่ง
เหนื่อยเวน
โอ้ยเก่งแค่ปากอะไรพวกแกน่ะเอ็กซ์คาลิเบอร์
รำคาญไอ้ยาไม่ถึง
ไอชิปหอยเอ้ย ฮึดมัก พาวินเดนเทส
วายุสายฟ้า
ทดสอบไปก่อนนะครับจังหวะนี้
อากรรม
ทดสอบว่าเอนโดนะฮะจะรับลูกของมาร์คพาวินเดนเทพเจ้าสายฟ้าหรือเปล่า
มันไม่ใช่ทอเว้ย
เอ้ย
ฮัต
โอ้
เทพปีศาจท่อกำไอเวนนึกท่าไม่ออก
โอ้ รับได้เฉยเทพปีศาจเป็นกษัตริย์อาร์ตหรือเปล่า
ปลาปลาการเทวะของอาผมจะขอผู้ของมือนายนะครับ
ครับผมได้ได้ได้
นี่เนี่ยกำ
ไม่ให้หรอกเฟ้ย
เยอะเอาตีลำหน้า
ไอ้ย่า
โบร
ทำไมเป็นไม่รีบมาเดินมาเอาวะ
ก็ไม่ได้วิ่งเกมนี้มันเดินไม่ได้ เอ็ดก็
โอสลองกับคุณนะ
วิดีโอไปเลยโอสโย
ฉันคนนี้แหละ จัดการพวกแกเอง
เอ็ดก็ช่วยหน่อยนะ
โอ้โหมาว่ะจังหวะนี้
โอนิซอสขั้นสี่
โอ้ขั้น
นี่พัฒนาจากคลิปที่แล้ว
ขั้นสี่เลยเหรอวะ
ฉันจัดการเองพลาดินไฟ
ไอ
ขั้นสองย่อ
ไอจิ๊บหอยเอ้ย
อากาศเตะกลับได้เวน
พาลาดินสไตร์ขั้น
แปดกำคิดว่าขั้นแปด
สอง
มันไม่ใช่ฟาริสไตเอาสุดแล้วอากาศทำไมไม่ซ้ำวะ
เฮ้ย
โอ้มาแต่ไม่ซ้ำนะขั้นสอง
ซ้ำได้
ไม่ได้มันมันไม่มีกดซ้ำมันกดอยู่ตั้งนานละไอเวน
ซ้ำ โอ้โหโอเครอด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 ฉันคนนี้
นี่เนี่ย
เมื่อก่อนฉันฉันชนะเมื่อตอนเมื่อตอนขายผ้าตอนนี้ฉันมาขายหมอ
ชนะ นี่เนี่ยรำคาญ
ไอ้ไรวะ
คนบ้าอะไรขายโมวะ
ขายหม้อเว้ย
เอ้ยว่าขายโมไอพี่
ไอ้
ตายซะ ยากำนี่ตายหมดแล้วโซเบกะ เขาโซเบกะทำแมทนี่แน่
ไอ้ชิบหอยเอ้ย
เอาไซเบรุ นี่แน่
เอ้า
นิ่งเลย
ใครจะไปรู้ว่ามีฟ้า
ระบำเทพวายุ
เริงระบำอะ
ระบำเทพวายุก็ได้มันตอนนี้มันเปลี่ยนแล้ว
ของหน้าต่อยเอ้ยไม่ใช่ของหน้าต่อย
น่าต่อยมากเลย
ของอะไรวะ
ยอ
ชิบหอยเอ้ย
คีนาโกโมจิคีนาโกโมจิอย่างนั้นเลยเจอกับฉันหน่อย
ของโมเดิร์นไนน์นะฮะเมื่อกี้
หมาป่าพยองเดช
พยองเดช หรือว่า Wolf Legend
กรรม
ฉันไม่ให้แกได้ไปหรอกนะเย้
ทำไมอันนี้ผู้ผู้หญิงนะ
ไอสาระจริงๆเลยต้องมาใช้ท่านี้อีกแล้วสินะ
มันดูมันดูตู่ขนาดนี้เลยวะดูถูก
เอ้ยเมื่อกี้ท่าอะไรวะโอนินซอสอ่ะ
มาป่าพยองเดช
เออว่ะพี่ลืมซะงั้น
นี่ไหนเข้าเลยอีโบร <laughs> ไม่ถึงมีสุรุงี้ก็ไม่ต่างเลยครับผมครับผม
เอ้ยยาเจ็บว่ะ แก
<laughs>
พูดอย่างนี้กับท่านคนนี้
เอากำลืมเอ้าของแกมันเป็นสวมเกาะไหม น่าว่าสวมเกาะเออถูกแล้วแกเป็นอวตารระบำตัดไม้แล้วทำไมไม่เป็นลูกสนัด
สู้โซน
ลืมลืม
แค่นี้ก็จัดการได้แล้วเฟ้ย
<laughs>
เอาแล้วยิงทำไมวะ
ยิงอะไร
ยุบไปเลยหายนะ
อะไร
ปะ
ทุก เอาแล้วนะ กำแพงแอตแลนติสเนี่ยของอนาคตมาจากไหนอ่ะขั้น ขั้นสอบไปเลยก็แล้วกันนี่เนี่ย
ขั้นสามเลยเลย
เฮ้
สุดยอด
เอาละ ขอเหล็กแห่งโทสะ ย่า
เยอะ
เฮ้ต้องสวัสดมือนิดหน่อยฮะเพราะว่าท่านี้มันเข็ด ฮิโรโตะ ฟูบุคิคุงโชว์หน่อยนะฟูบุคิฟูบุคิฟูบุคิอากรรม ฟูบุคิครับ เฮ้ย
ไอ้จิ๊บหอยเอ้ยไม่โดนเลย
เอาละ
โคส
แสงอรุณ
ไฟเออร์
กำเนิดฟ้า จริงแสงอรุณกำเนิดฟ้ามันเป็นของโมเดิร์นไนน์นะครับส่วนของรถก็คือประสานสายพันธุ์
อ้าวผมก็โค้ดไฟเออร์เสียเมื่อกี้คนละ
เห็นแล้วเป็นว่าอะไรนะหน้าของโกนจิ
เออว่ะลืม
ฟูบุคิ
ติดสวิตช์คันจิ
อุบาทว่ะ สู้ไม่ได้เลยนี่เอาละสามสองเอง นี่แน่รำคาญ นี่แน่ เอากำเตะให้ใครวะ
ไอ้สันนัดสิ
เอากำ <laughs> สันนะเตะใคร
เวได้
ฟูบุคิคุง
แสงอรุณ
จ้าฟูบุคิจัดการเลย
ไม่มีทางหรอกนะฮึด
กับ
วันเดอร์ ย่อ
ครับ
ชอบชอบค้างคาทำไมวะ
เอากำนี่ <laughs>
เอ้า อะไรของผมวะ
วิ่งสิครับ
อะไรของผมวะ เอ้า
<laughs> พูดอะไรพวกเขาไม่รู้
ไม่เมื่อกี้ขับออกแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ขับผมขับออกไปเลยนะเมื่อกี้
กำกดผิดไอเวนมาได้เวลาเปิดเกตแล้ว โยเอ็กคาลิเบอร์เขาว่าว่ายิ่งยิ่งไกลยิ่งแรงนะ
เรื่องของแก
ฉันจะร้องดูเองฮึสเอ็กคาลิเบอร์ขั้นสาม
โอ้โหสุดสุดยอดได้ใจ
ย่า
ไปเลย
ผมเกลียดตัวนี้ที่สุดเลยไม่น่าตัวนี้มาให้เลยแม่งบล็อกทั้งบล็อกทั้งเตะกลับได้อะ
ย่อ แต่มันเป็นมานาไง
ทีพีหรือเปล่า
ไม่มีทางที่จะให้แกอีกรอบนึงหรอก เยอะ เบสวิตคันจิ
ความเร็วปราการแม่งของกกรรมแล้วกดทำไม
กดผิดบ้างเป็นบางครายน้อง
นี่เนี่ย โซเมโอกะ โอบุเระ
เอาสิ ยิงอีกทีสิ
คาเมยามะ คาเซมารุ มาดูกันหน่อยสานัด
แข็งแกร่งจริงๆ
<laughs> ระบำเทพวายุขั้นสาม
โอ้โหรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกิน
ย่า เอาละ
เอาซะฉันคนนี้นี่
ฟูบุฟูบุคิตอนนี้ฟูบุคิฟูบุคิเร็วๆนี่แน่
แปลงร่างช้าจังเลย
เอาเลยอสูร
สัตว์เทียม
สายฟ้าฟาด
เยอะ
นี่แน่
ยอมใจแล้ว
ฮ่าฮ่าเอามิกซี่แม็กเลยดิมิกเลยมิกเลยเอาขั้นหนึ่งเลย
ขั้นหนึ่งก็พอ
อ๋อมัน มันยอมเก็บไว้ตอนสุดท้ายนะผม
ยอมยอมก่อนยอมก่อนเยอะ อ้อ
ศูนย์ประตูต่อสองครับผมนี่เหรอทำไมทำไมเขาที่ระดับโลกคือมันสู้ไม่ได้วะตอนนี้มันน่าจะแข็งแกร่งกว่าตอนนี้
ไม่ครั้งนี้แบบไม่ไหวจริงๆผมเหนื่อยมาก นะฮะตรงนี้คือเรียนหนักตั้งแต่ตอนเช้ายันเย็น
เดี๋ยวมันมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการเรียน
เออแต่มันเหนื่อยไงแล้วแบบวันนี้ก็เลยแบบไม่รู้จะเล่นอะไรครับแต่ก่อนแบบบ้าพลังมากแต่มีกฎมีกฎมีกฎ
เรา
โอ้ยเหนื่อยแบบ น้ำตาจีไหล
น่าจะพูดทำไม ทำไม โอ้ยไม่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนี่ยต้องไปซื้อนั่งนั่งเลือกโมเดลว่าจะรีวิวตัวอะไรมันเหนื่อยตรงนี้แหละ
มา
แถมยังตังกว่าของแกอีกแต่เพื่อความสุขของผมกับท่านผู้ชมครับผมครับผมครับ
<laughs> เออ
รำคาญ ยิงไปเลยเซ่สารนัดฉันชอบจริงๆเอาความแข็งกรุงกับกำ ฮี่แน่รำคาญ
เอ้า
สวนไปเลยฟีดิโอ เหนื่อยเอากำ เอาเวเลย เอากำเวเลย
ไม่มีอวตารเหรอวะ
แล้วพี่ซิแม็กอยู่ไหม
หายนะ บัทุ
บอกไหมพี่ซิแม็กอยู่
เออจริงป่ะ ขอให้เข้าเถิดนะ โอ้โหแบบดินผุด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 เลย
อย่า ปราการเทวะขั้นสอง
โอ้โห
ไม่ต้องถึงมือของของโรโคโค่หรอก อากรรม อากรรมไม่ถึงไอเวน
จิบหอยเอ้ย
อ๋อ นี่อีโบรมัวแต่มองตรงนั้นอยู่
เอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่จะพุ่งชนเฉยๆ
โคเมกะ
เอาคุบเลย
ยอ
เลยเฉย
เอากันหน่อยสิไอ้หนูอย่า
ไอ้เวนนี่
มังกรกะกำบาสเตอร์
โอ้โห
ว่าจะเอามังกรอหังกาซะหน่อย
ไร้สาระจริงๆขั้นสองก็พอ
โอ้โหขั้นสองด้วยมันหยาบมากๆ
ยามไหม แต่ถ้ามันกระจอกมากเลยถ้าขั้นสองแต่ถ้าสวมก่อนรับได้หมด
มาเร็วปราการ ปึ้งที่สามศูนย์ต่อสามครับผมวันนี้จะมาถล่มเฟรมศูนย์ต่อห้า
ไม่อยากรับขั้น
แล้วจะดูถูกทำไมวะ
ก็กันไว้ก่อนพ่อสอนไว้ค่ะ
นี่ฟังเลยแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวอีก
แทนที่จะได้ไป
โอ้หันจริงเลยพวกแกนี่มัน
เป็นตัวทำแมวอะไรฟะ
<laughs> โอกาสดีแล้วโว้ยนี่แหละกำไม่ถึงอีกอีเตะเลยเตะดิเอาไม่ไม่ทันแล้วไป เอาเอาอย่า รำคาญเลยอากรรม
เอ้าขั้นหนึ่ง
<laughs>
ไอเวได้เดดซอส
คือไม่เป็นมีอวตารแต่พี่เบลไม่ยอมใช้อวตารนะคืออะไร
เอ้า
เอากดผิดไอ้เวน
<laughs>
เอามือยับไปหน่อยนี่เนี่ย ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เอาละ เอากำหมดเฉย
จากกรรมนุษย์สั้นต้องใช้ซะแล้วอ่ะ
เออเหอะ
นม
สมุนสกะสมุน อะไรวะลืม
ไอชิบหอยแม่งเอ้ย ไอชิบหายยะ
เฮ้ยเจ้าอากำ
เอากำ
มันได้ตอนไหนวะ
ตอนไหนวะพี่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮึดย่อแค่เราปาฏิหาริย์เฉยๆไปเลยสันน็อต
เออ วิดีโอ โอ้
ชิบหอยนี่มัน
ยอ เอาอีกแล้วเท้าซุปเปอร์เหยียบอะไรเป็น
กระตุกกระตุก
เท้าซุปเปอร์เหยียบตีหน่อยแบนไปเลยฮะตัวเธอ
แข็งแกร่งใช้ได้
รำคาญ เอาละ เขาว่าว่าเอ็กคาลิเบอร์ยิ่งยิงไกลยิ่งแรงเอาเริ่มจากครึ่งสนามหลังไปเลยยอ ไอ้นี้ก็เป็นบ้างอะไรตามผมจะได้
ชิบหายเอ้ย
เฮ้ยเอากำเอาเวนเลยเอ็กคาลิเบอร์ไปเร็วกำคาเดียววัตูนมาเลยครับผมชิมหอยเลยชิมหอยเร็ว
ไม่มี
เอาใส่เร็ว
เวยเอ้ยไม่มี
มันเปลี่ยนให้แล้วอันนี้บอกจริงๆตรงๆว่าเปลี่ยนให้แล้ว นี่เนี่ย
ง่ายๆเลยจริงๆก็จริงก็จบแล้ว
ก็เราผิดพลาดกันได้ครับผม
กำ
เอาแล้วจะซ้ำ
<laughs> อากีสลาตัน
อ่ะผมยอมให้
อย่าเลย
อัดเทวะอันนี้เข้าอยู่แล้วใช่ผมเพราะมันอยู่ไกลครับผมครับผม เห็นไหม
เฮ้ย
โอ้
โอปฏิหารย์
เอ้ยประมูดไปหน่อย
ไม่ไหวว่าสามหนึ่ง ให้ผม
นี่เอาตังค์เยอะนี่ทำไมไม่ใช้อ่ะ
เออไม่เคยใช้เลยอะ ทำไมวะ กลัวมันจะเทพเกินไปไง ผมเป็นคนเป็นคนไม่ชอบแบบโกงน้องๆนะฮะ โอ้ ไม่ชอบโกงน้องๆ
โย
ไอ้จิ๊บหอยเอ้ยอย่ามายุ่งได้ไหม
ไม่บา
ไอ้ยะ ผมอาจจะ พูดน้อยนะฮะเนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนิดหน่อย อ้า แข็งแกร่งเป็นบ้าเลย ทำให้ฉันคนนี้สนุกขึ้นมาหน่อยสิ
เอนโด
แม่งต้องแปลงร่างใส่อ่ะคิดดูสิ
กำไปเร็ว
โอกิต้า
ไปแล้วนะ กีกะตัน เฮดขั้นสอง
เวยเอ้ย
ไอ้มีคนซ้ำเลย
โอ้โห ขั้นสองก็พอมั้งสำหรับผมคนนี้ ฮึด บ้าเอ้ยกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเมื่อกี้เหือ
หมดเวลาสักทีเออดีมาก
โอ้ยเลย หนึ่งต่อสามระเนี่ยความแข็งแกร่งของฉันคนนี้ โอ้โหมันยิงไปตั้งสิบสี่ลูก
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
มันมัน
จังหวะการยิงไงสี่ลูกของพี่จังหวะยิงเก้า ก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กัน
มันหนึ่งนะ
ไม่มีมิกซี่แม็ก
เออไปเดี๋ยวไปเร็วๆกลับเร็วๆมันหนึ่งมัน
ทำอะไร ทำไม
เอาเปลี่ยนยังไงวะ
เปลี่ยนได้เหรอในนี้
ไม่ใช่